สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ผมก็จะมาสอนนะผมวิธีการเพิ่มยอดวิวคนดูไลฟ์สดนะผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมก็ทำตามผมกันได้เลยนะฮะก็ขั้นแรกนะผมให้เราเข้าไปที่ Google นะผมพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม นะผม ขีด ที เอช นะฮะ แล้วเราก็เลือกเว็บไซต์แรกเลยนะครับผม หลังจากที่เราเลือกตัว เว็บไซต์ได้แล้วนะฮะก็ให้เรา เข้าไปสู่ระบบได้เลยนะครับผมถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้ายังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สมัครสมาชิกก่อนนะผมสำหรับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นี่ก็สมัครสมาชิกฟรีนะครับผมผมก็ลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะครับผม หลังจากที่เราเข้ามาสู่หน้าเว็บหลักของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม แล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อมาเลือกหมวดหมู่และบริการนะผม ในตัวของหมวดหมู่ตรงนี้นะผมก็จะมีครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะผมที่เราใช้งานกันนะฮะก็เว็บ เค เอ็ม เอ็ม ก็รวบรวมมาให้เราครบหมดเลยนะครับผม ก็สำหรับตัวบริการที่เราจะใช้ก็คือปั๊มยอดคนดูไลฟ์สดนะผมก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนิดหน่อยนะผมยังอยู่ในโซนของ Facebook นะฮะก็ให้เลือกอันนี้นะครับผมที่เขียนว่าเพิ่มคนดูไลฟ์นะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาเลือกบริการกันนะครับผมก็ตัวบริการนะผมมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนดูจะอยู่กับเรานะผมก็อยู่ตั้งแต่สามสิบนาทีนะผมสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะฮะเราก็สามารถเลือกกันได้เลยนะผมว่าเราจะเอาเวลาประมาณไหนนะผมก็จะใช้สักสามสิบนาทีแล้วกันนะผม หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการได้แล้วนะผมก็ให้เราไปคัดลอกลิงก์นะผมของไลฟ์สดที่เราจะใช้นะผม ก็ผมก็จะไปสุ่มเอานะผมว่าผมจะใช้ผมจะเอาที่มีคนดูน้อยๆกันนะผมอันนี้ก็มีอยู่ประมาณเจ็ดคนนะผม ผมก็คัดลอกลิงก์ของเขามาเลยนะฮะ ก็ตัวไลฟ์สดที่เราจะสามารถปั๊มได้นะผมต้องเป็นไลฟ์สดที่เป็นสาธารณะแบบนี้เท่านั้นนะผม แต่ไลฟ์สดส่วนใหญ่ก็เป็นสาธารณะอยู่แล้วนะฮะ หลังจากที่เรานำลิงก์ไลฟ์สดมาวางแล้วนะผมขั้นตอนต่อไปนะผมให้เราเลือกปริมาณนะผม ก็ปริมาณนี่ก็คือจำนวนยอดคนดูที่อยู่กับเรานะผมก็ขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบนะผมสูงสุดอยู่ที่ สองพัน คนนะผม ผมก็จะเอาสักหนึ่งร้อยคนแล้วกันนะฮะ ก็หนึ่งร้อยคนนะผมค่าบริการแค่เพียงยี่สิบสามบาทเท่านั้นนะผมเราก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะ หลังจากที่เรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะผมมันก็จะขึ้นใบเสร็จสีเขียวแบบนี้ให้เรานะผมก็เท่ากับว่าเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่เหลือเราก็แค่รอยอดคนดูขึ้นมานะครับผม ก็สำหรับตัว ใบเสร็จตรงนี้นะผมมันก็จะเป็น คำอธิบายของตัวโปรแกรมที่เราใช้งานนะ มันก็จะมีหมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นบริการที่เราใช้นะผมลิงก์ที่เราใช้นะฮะปริมาณค่าบริการนะผมและยอดเงินคงเหลือเขาจะคำนวณมาให้เราหมดตรงนี้เลยนะผมและที่สำคัญนะผมสำหรับเลข ไอ ดี ตัวนี้นะผมมันจะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะฮะในกรณีที่เกิดปัญหากับตัวโปรแกรมนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้นะผมไปติดต่อกับฝ่ายสนับสนุนของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ได้นะฮะก็คือติดต่อแอดมินนั่นเองนะผมก็เอาเลขตัวนี้นะผมไปบอกว่ามันเกิดปัญหานะผมไลค์ไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะผมยอดวิวไม่ขึ้นนะ ก็เอาเลขตัวนี้ไปติดต่อได้นะผมก็จะมีสองช่องทางนะผมก็คือติดต่อผ่านหน้าเว็บไซต์ก็เข้าไปตรงคำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือแอดไลน์ไปนะผมก็สามารถติดต่อผ่านไลน์ได้ด้วยนะครับผมเราจะมีแอดมินคอยตอบเรานะผมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะผมสำหรับการปั๊มเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผมก็รวดเร็วนะผมแล้วก็ง่ายดายมากๆเลยนะครับผม นี่ครับผมตอนนี้นะยอดวิวของเรายังไม่ขึ้นมานะผมก็ตอนนี้ของเขาน่าจะเป็นออร์แกนิกของเขานะผมขึ้นมาอยู่ที่สิบคนนะฮะ ก็สำหรับตัวโปรแกรมนะผมมันก็จะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นยี่สิบเจ็ดคนแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูแบบเรียลไทม์ไปเลยนะผม นี่ครับผมเก้าสิบเก้าคนแล้วนะผม ก็สำหรับตัวคนดูที่จะอยู่กับเรานะผมมันก็จะอยู่จนกว่าจะครบเลยนะฮะ นี่ครับผมขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนแล้วนะผม ก็จะขึ้นให้เราเห็นเห็นกันแบบนี้เลยนะฮะ ตัวโปรแกรมนี้ค่อนข้างจะรวดเร็วนะผมในช่วงนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นโปรแกรมยอดฮิตเลยนะผมของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะฮะเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะผมอันนี้ก็จะช่วยเปิดการมองเห็นนะผมดันฟีดดันแท็กของเรานะผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมที่เป็นสตรีมเมอร์นะผมหรือว่าขายของออนไลน์นะผมผ่านการไลฟ์สดนะฮะก็สามารถใช้ตัวโปรแกรมนี้นะผมเพื่อ เปิดการมองเห็นของตัวเองได้นะผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ไม่รู้ช่องทางการเติมเงินนะผมของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะฮะก็ให้เรามาที่แถบเครื่องมือด้านซ้ายตรงนี้นะผมมาเลือกคำว่าเติมเงินตรงนี้นะฮะ ก็ช่องทางการเติมเงินก็จะมีครบทุกช่องทางเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะผมของทุกธนาคารนะฮะ True Money Wallet Ang Pao Wallet และ Perfect Money นะผมตัว Perfect Money อันนี้นะมันจะเป็นโปรแกรม มันจะเป็นบัญชีต่างประเทศนะผมถ้าเกิดว่าเรามีบัญชีต่างประเทศแบบพวก PayPal หรืออะไรที่มันเป็นค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะผมเราสามารถเติมเข้ามาใช้งานกับเว็บ เค เอ็ม ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ก็ยังมีแนะนำเพื่อนด้วยนะผมอันนี้เราสามารถคัดลอกลิงก์ของเรานะผมกระจายไปให้เพื่อนๆเราใช้งานผ่านลิงก์ของเรานะผมเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็คุ้มมากๆเลยนะครับผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมอยากเป็นสตรีมเมอร์นะผมที่มียอดคนดูเยอะๆนะผมแล้วก็สามารถดันแท็กให้ตัวเองติด เปิดการมองเห็นไวๆนะผมก็ลองมาใช้ตัวโปรแกรมนี้ได้นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ